ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่บูธ 39 นะคะนั่นก็คือบูธ Gastron Thailand Limited ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ผู้เข้าร่วมงานนะคะ แล้วก็ผู้ที่มาเยี่ยมชมบูธของเราในวันนี้ ไม่รอช้าค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บูธ 39 นะคะ คือบูธ Gastron Thailand นะคะ วันนี้เราอยู่กับผู้เข้าร่วมงานนะคะ แล้วก็ผู้เข้าเยี่ยมชมบูธของเรานะคะ วันนี้เราจะมาถามน้องเกี่ยวกับความรู้สึกนะคะ ที่ได้เข้ามาในงานนี้ แล้วก็ที่ได้เข้ามาเยี่ยมชมในบูธ Gastron Thailand ของเรา ก่อนอื่นพี่ขอสอบถามเรื่อง ตอนนี้น้องเรียนอยู่ที่ไหน เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง แล้วน้องชื่ออะไรคะ
เรียนอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยี LPC ค่ะ อยู่ปี2ค่ะ เรียนเกี่ยวกับปิโตรเคมีค่ะ หนูชื่อปิ่นค่ะ
น้องปิ่นนะคะความรู้สึกครั้งแรกที่เข้ามาในงานนี้เป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีมากเลยค่ะ ได้เห็นอะไรที่แบบมันแปลกใหม่ ที่โรงเรียนเขาไม่ได้สอนไม่ได้ให้เห็นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
บูธ Gastron Thailand ของเราเนี่ยหนูได้อะไรกลับไปบ้างไหมคะเดี๋ยว
ได้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องวัดแก๊สค่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็มีชุด safety ที่ คนที่ทำงานพนักงานอะไรเงี้ยต้องใส่ก่อนที่จะเข้าไปทำงาน
ก็ต้องขอขอบคุณน้องปิ่นมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาให้สัมภาษณ์กับ Gastron ของเราในวันนี้ขอบคุณค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับพี่อะไรคะรบกวนบอกชื่อหนูได้ไหมคะ
อ๋อ ผมชื่ออัครพรเศรษยาครับผม
มาจากบริษัทอะไรคะ
บริษัทแพ็คออลพลาสติกครับ
วันนี้พี่รู้สึกยังไงบ้างคะกับงานOil and Gas Roadshow 2024 ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้เป็นงานที่ดีมากครับเป็นงานที่ว่าเฉพาะกลุ่มเลยครับสำหรับ Oil and Gas แล้วก็ลูกค้าก็อย่างบูธต่างๆก็มีเทคโนโลยีมาโชว์กันเยอะมากมายครับ
แล้วความรู้สึกที่มาเยี่ยมชมบูธของพวกเรา Gastron Thailand เป็นยังไงบ้างคะพี่
โอ้ดีครับมีทั้งของจริงให้ดูมีทั้งเซลล์ที่น่ารักมีทั้งแอปพลิเคชันต่างๆที่นำเสนอได้ดีครับดีเยี่ยมเลยครับดีเยี่ยมเลยครับได้เห็นของจริงได้จับนู่นจับนี่ก็โอเคเลยครับเยี่ยมครับ
ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับยินดีครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับพี่อะไรคะ
ม่อนครับ
พี่มอนนะคะ อยากจะสอบถามว่าพี่มอนเนี่ยทำตำแหน่งอะไรมาจากบริษัทไหนคะตอนนี้
มาจากบริษัท S Trading and Engineering นะครับ ตำแหน่ง Operation Service ครับ
ขอสอบถามเรื่องความรู้สึกที่มาในงาน Oil and Gas Roadshow 2024 ครั้งนี้ด้วยค่ะพี่
รู้สึกดีนะครับ เพราะว่างานก็มีประโยชน์ต่อการทำงาน มีการต่อเนื่องในการใช้งานต่อไป มีงานแบบที่เกี่ยวข้องกับงานที่เราทำอยู่ เพื่อเป็นการต่อยอดเราว่าโอเคครับงานที่จัดขึ้นมาโอเคดีเลยครับ
แล้วความรู้สึกเกี่ยวกับ บูธของเราค่ะบูธ Gastron Thailand พี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกอุปกรณ์ของพี่ก็มีเกี่ยวข้องกับทางบริษัทก็ถือว่าดี แล้วตอนนี้ก็ มีหลายอย่างที่ใช้มันเหมือนกันครับ เราก็มีการมีสิทธิ์การคุยงานการเป็น partner กันได้ เราก็ของหลาย ๆ อย่างอาจจะมีการซื้อขายกันครับ ดีครับ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
นี่ครับ
ค่ะวันนี้เรามาอยู่กับพี่อะไรคะ
นนท์ครับ
พี่นนท์นะคะพี่นนท์ทำอยู่ตำแหน่งอะไรคะอยู่บริษัทไหน
ก็เป็น engineer อยู่บริษัท CR3 นะครับ
อยากสัมภาษณ์ว่าวันนี้พี่นนท์รู้สึกยังไงที่ได้มาเข้าร่วมงาน Oil and Gas Roadshow 2024 ครั้งนี้บ้างคะ
ก็รู้สึกประทับใจนะครับ ก็ได้เห็น innovation อะไรใหม่ๆ ที่จะเอามาประยุกต์ใช้กับงานที่กำลังทำอยู่ครับ
ความรู้สึกที่ได้มาบูธของเราอะค่ะ Gastron Thailand พี่นนท์รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ามีตัว Product ที่น่าสนใจหลายอย่างครับ ก็อย่างตัว ตัววัดแก๊สที่สามารถเปลี่ยนเซนเซอร์ในการวัดได้ ก็ถ้าเกิดว่ามันสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับงานพอดีผมทำงานเกี่ยวกับพวกงาน test เนาะบางทีอาจจะมีพวกเนี้ยไปวัดพวกหาแก๊สอะไรรั่วตามหน้าแฟงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ขอบคุณพี่นนท์มากนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ